รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เรามาทบทวนความรู้เรื่องงานปั้นกันค่ะ เชื่อว่าทุกคนคงมีประสบการณ์การปั้นดินน้ำมันหรือแป้งโดมาพอสมควรเนาะ เรามาลองทบทวนความรู้เนื้อหาเดิมๆ เพื่อเป็นประสบการณ์ในการทำงานในการสร้างงานปั้นให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลย งานปั้นเป็นงานที่นำวัสดุที่มีความนิ่ม เหนียว ยืดหยุ่นได้ เราจะดึงมันออกจากกัน หรือจะรวมร่างมันก็ได้ค่ะ และหากเราปั้นรูปทรงตามที่เราต้องการแล้ว จับไปวางไว้ที่ไหน มันก็ยังคงรูปร่างตามที่เราปั้นไว้นะคะ อย่างที่บอกไปถึงคุณสมบัติของวัสดุที่นำมาทำงานปั้น ที่มีทั้งความเหนียว นุ่ม ยืดหยุ่นได้ ทุกคนพอจะนึกออกไหมคะ ว่าวัสดุที่ว่ามานี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ วัสดุที่ว่ามาเนี้ย ทุกคนจะนึกถึงดินน้ำมัน ซึ่งเราคุ้นเคยหาซื้อได้ง่าย ฝึกปั้นฝึกนวดมาตั้งแต่เด็ก แต่ปัจจุบันมีดินหลายประเภทเลยค่ะ ที่สามารถนำมาทำงานปั้นได้ ขอแบ่งเป็นวัสดุธรรมชาติ ก็คือดินเหนียว ดินทรายเปียก ฟังดีๆนะคะ ดินทรายเปียก ไม่ใช่ดินทรายนะ ถ้าเป็นดินทรายมันจะมีลักษณะร่วนๆ ไม่ตรงกับคุณสมบัติที่ว่าไปก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนวัสดุอีกประเภทหนึ่งเป็นวัสดุสังเคราะห์ หลายๆคนน่าจะงง วัสดุสังเคราะห์คืออะไร วัสดุสังเคราะห์ก็คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ได้แก่อะไรบ้างนะ ดินน้ำมันค่ะ แป้งโด กระดาษแช่น้ำบิดหมาดผสมกาว ดินไทย ดินญี่ปุ่น ดินเบา ดินโฟม โอ้ยเดี๋ยวนี้หลากหลายเลยค่ะ ในอินเทอร์เน็ตก็มีสูตรผสมดินเยอะเลยนะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกคือพื้นที่รองรับงาน ถ้าเป็นงานวาดภาพพื้นที่รองรับงานก็คือกระดาษ แต่ในงานปั้นนี้พื้นที่รองรับงานเราจะเรียกว่าฐานค่ะ ได้แก่กระดานกระดาษอัด กระดานไม้อัด กระดาษลัง ฟิวเจอร์บอร์ด ที่สามารถรับน้ำหนักของดินที่เราเลือกใช้ได้ อุปกรณ์อื่นๆ ก็ได้แก่อุปกรณ์ตกแต่งลวดลายที่มีขายสำเร็จรูปทั่วไป แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ เราสามารถดัดแปลงได้จากสิ่งของรอบๆตัวเรา เช่น ช้อนส้อม ขวดน้ำ ขวดใส่น้ำมาให้เต็มเลยค่ะ เอาไว้นวดดินได้นะคะ แบบส้อมนี่ก็คล้ายๆอุปกรณ์ตกแต่งสำเร็จรูปเหมือนกันนะ ลักษณะของงานปั้นมี 3 แบบค่ะ แบบแรกเป็นงานปั้นแบบนูนต่ำ คือการปั้นโดยปั้นดินให้สูงจากฐานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เราจะสามารถมองเห็นได้เพียงด้านหน้าด้านเดียวค่ะ คล้ายกับเหรียญบาท เหรียญ5บาท เหรียญ10บาทที่เราใช้กันในทุกวันนี้นะคะ ประเภทที่ 2 เป็นงานปั้นแบบนูนสูง มีลักษณะคล้ายแบบนูนต่ำค่ะ แตกต่างกันที่ระดับความสูง และแบบนูนสูงนี้มีการปั้นซ้อนกันลดหลั่นกันตามความเหมาะสมได้ค่ะ ส่วนงานประเภทที่ 3 ค่ะ เป็นงานปั้นที่ไม่เหมือน 2 แบบแรกเลย คือเมื่อปั้นแล้วนะคะ เมื่อปั้นบนฐานแล้วเราจะสามารถมองเห็นได้รอบด้านเลยค่ะ ทุกคนจะสังเกตว่างานปั้นทั้ง 3 ลักษณะนี้นะคะ มีความหนา ความลึก ความบางในลักษณะ 3 มิติทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะนูนสูงนูนต่ำหรือลอยตัวก็ตามค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย